ตอนนี้ผมก็ขอตั้งชื่อตอนนี้ว่า แปะเปลี่ยนตัวนะฮะ แปะเปลี่ยนตัวแล้ว โอเค เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ฮะ ตอนนี้ผมจะไม่ใช้ตัว Guardian นั่นแหละ สวัสดีนะฮะคุณผู้ชม วันนี้ฮะก็กลับมาพบกับ ผมนะฮะใน Avatar Star Thailand นะฮะตอนที่ 6 กันแล้วนะฮะตอนนี้ผมก็ขอตั้งชื่อตอนนี้ว่า แปะเปลี่ยนตัวนะฮะ แปะเปลี่ยนตัวแล้ว โอเค เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ฮะ ตอนนี้ผมจะไม่ใช้ตัว Guardian นั่นแหละ ผมใช้ตัวนี้แทนนะ ผมถนัด Assassin มากกว่านะนี่ขนาดผมตัวที่ผมใช้เล่นเก่งสุดก็ยังแค่เลเวล8นะ ผมยังมือใหม่อยู่ อย่าว่ากันละกันนะฮะ ถ้าเกิดว่าจะเล่นกากบ้างอะไรบ้างนะ โอเค อันนี้ฮะก็คุณ อาจจะพูแฟมิลี่นะฮะ ก็ add ผมมาแล้ว นะ โอเค งั้นเราก็ โอเคมาดูดีกว่าผมมี skill อะไรต่างๆบ้างนะ skill นี้ผมก็จะใช้ติดพิษกับไอ้ Fatal Shot นะฮะ เป็น level max เลยที่อื่นผมอันอื่นผมก็ใช้แค่ level อันนี้ อาวุธที่ผมใช้นะฮะ อันนี้ผมใช้ไอ้ Devil Hammer Knife XL นะฮะ แล้วก็ Q of Fate อันนี้ต้องขอบคุณ Apple Family นะฮะ พี่เต้ที่ส่ง Eagle of Freedom มาให้ผมนะ แต่ยังใช้ไม่ได้ต้องรอเวล10แป๊บ ตอนนี้ยังเลเวล8อยู่นะคะเพราะเลเวล10เราก็จะมาเล่นทัพผจญภัยให้ทุกคนดูกันเลยนะฮะ แต่เผอิญยังไม่ถึงตอนนี้ อันนี้ปีกก็ใช้ได้แค่2วันแล้ว อันนี้แหวนเฮ้ยแหวนความทนทานเหลือแค่นิดเดียวเองซ่อมหน่อยดีกว่า เออมันต้องซ่อมตรงนี้ สี่ตอนแรกนี่นะผมกากมาก ไม่รู้ซ่อมตรงไหนทำไมมันความทนทานหมด ใช้ไม่ได้ ขายทิ้งไปแล้ว เสียดายมาก นะฮะ คือมันรู้อย่างนี้ก็เสียดายนะคะ แต่ว่าผมกากก็จะ โอเคนะผมก็ใช้ตอนนี้ ตอนแรกก็ใช้อันนี้ ไอเทมก็มีเท่านี้แหละครับ นี่กับยังไม่มี ทางหน้าทางก็มีไอ้พวกนี้ นะฮะ skill ที่ผมใช้การวางอาวุธก็เป็นอย่างนี้นะ โอเค ภารกิจตอนนี้ก็เหลือแค่ไอ้พวกนี้เลเวล9แล้วก็ไอ้นี่รวบรวม2 Gem Essence เนี่ยหายากจังเลยเมื่อไหร่จะได้ทีไม่รู้ วันนี้นะฮะก็จะมาเล่นในโหมดที่เรายังไม่เคยเล่นกัน ก็คือโหมด Capture the Treasure นะฮะ ก็คือมาสมบัตินะฮะนั่นแหละ เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมกำลังต้อง ตีอยู่นะคะ แต่ว่า มันมีแต่อันที่ใช้ได้แค่15วันเอง ผมอยากได้แบบถาวรนะฮะ ไม่มีสักวอชเฮ้ยเอลวิงเจ๋งจัง ดูสินค้ารอเลยค่ะ ซื้อ voucher อยากซื้อจริงๆเนี่ยตังค์ไม่มี CC ก็เหลือมีศูนย์ เอาล่ะ ไปเริ่มกันเลย เวลานะฮะเพื่อนผมบอกว่า ทำไมผมเล่นกากเลยแป๊บเดียวก็ตายแล้ว ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะฮะ เวลาอัดคลิปลง YouTube เนี่ย มักจะเล่นกาก แต่พอเล่นเองคนเดียวมันก็ไม่ถึงกับเทพอะแต่มันก็ดีกว่านี้อะครับ แต่ นี่ครับผมก็เล่นได้แค่นี้แหละครับ จะว่าอะไรกันก็คงจะไม่ได้ โซดาไฟเหรอ ได้มาตาย นี่ไงโชว์กากผมชอบโชว์กาก เราไปฟัน อาจจะ โดนใครสอยปะ บอกแล้วนะผมก็เล่นกากซะจริงๆเลย มีอะไรช่วยไหมฮะ เข้าเป้านิ่งๆผม เข้าเคลื่อนไหวไม่ค่อยเก่ง เฮ้ยโดน อาจจะ ไอคนนี้ตลอด อีเฮก ตายใช่ไหมครับ นี่ โอ้ยใครมาฟันแล้วอะโอ้ยโอ้โห ไม้อะไร มันอะไร นี่นะตามไปฆ่ามันดีกว่า ตายซะแล้ว ตกตึก ชอบขยับจังเลย แม่งยิงไม่โดนเลยครับ ต้องเคลื่อนไหวยอมรับครับยิงไม่แม่นแต่ถ้าเกิดเป้านิ่งนี่ก็โอเคอยู่ ตายก็ครับ หลบทันอีก ใครพอจะมีถังฮิวบ้างไหม สุ่มใครบินผ่านแวบๆ เห็นแล้วเสียวสันหลัง Double kill. มาใช้แบนเอดกันหน่อยดีกว่านะผมว่า ใคร เอ้ยใครวะ เพื่อโอ้ no ผมว่าคนนี้แม่งโคตรเทพเลยครับคุณผู้ชม เออ มันโหดจริงๆ ทำไมมันถึงโหดอย่างนี้ มองตรงโคตรโหด ว่าเราจะตาย เป็นเสียงรบกวนนิดนึง ถ้าทางว่าเราจะแพ้ในรอบนี้นี่ก็สมบัติจะได้ไม่เท่าไหร่ พลังดาบแอสซัสซิน หาให้คน ใครวะ จ้าขอบินสักหน่อยนึง ใจร้ายนักเลยเธอ ขอบินเล่นนิดหน่อยเอง เล่นเล่เปื่อยนิดนึงนะฮะตอนนี้ ขอใช้พลังนิดนึง ค่ะ ตายตอนที่เราเล่น โอ้ my god มันเป็นเรื่องที่แบบรู้สึกว่ามันมากเวลาโดนคนเวลหนึ่งฆ่าเนี่ย ไม่แพ้ ไม่ ไม่ ไม่ตายสิ ตายสิ อย่า ทอดแพ้ ผมว่าเราไปอัปเกรดอาวุธเลยสักนิดนึงดีไหม อย่างเช่นอัปเกรดมีดสักนิดสักหน่อย หรือว่าจะอัปเกรด Q of Death ดี อัพไม่ได้ ไม่อยากเสียอาวุธพวกนี้ไป AI อาวุธต้องใช้อะไรมั่ง โอ้ยไม่มีเจมเอเซนทำอะไรไม่ได้ สร้างสินค้า มันน่าจะมีปืนกลเบาที่ใช้กับไอ อยากให้มันมีปืนกลเบาที่ใช้กับ Assassin ได้อะ โอ้ว้าว เอาอะนะฮะ ทำอะไรต่อดี อยากทับผจญภัยแล้วอ่ะ นี่แน่ เล่นไม่ได้อ่ะ มันต้องเวล10อ่ะ เอา Capture the Treasure อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะ ในตอนนี้ คนนี้ที่หนึ่งมานาน หน้าตาแบบ สยอง อาจจะ
Three, two, one, go!
ผมถนัดขาลุยมากกว่า ไม่โดนอีก แย่จริง จบชีวิตอยาก <coughs> ยืนอยู่ตรงนี้แหละถนัดสุดละ เออมีคนเล็งไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ นี่นะ อุ๊ยใครยิง บึ้งไอคนนี้ อาจจะ การยิงเป้าเคลื่อนไหวเนี่ยผมว่ามันเหมาะกับปืนกลเบามากที่สุดละ ได้ช่วยไปนะอย่างน้อย ต้องทุกคนทุกคนใจไว้ อาจจะ ยิงโดนบ้างไหมเนี่ย ปุ๊บหลบหลบหลบ การขาลุยมากกว่า ยิงก่อน อาจจะ เราก็ หายล่องหนก็เลยเห็น ก็จะเดินอ้อมตรงนี้ ยิงเฮดช็อต อุ้ย สมบัติของข้า เฮ้ยใครยังอ่านแย่งสมบัติเลย โอ้ไม่ยอม เฮ้ยเลือกโอ้ ตูม แป๊บหนึ่งฮะ เมื่อกี้รับโทรศัพท์ ขอสมบัติครับนี่ใครหนอ อาจจะ ตายได้อนาถจริง อ้าว โอ้สังหาร แก้แค้นสังหาร รีบตามจัดการมันจัดไปอย่าให้เสีย อ๋อโทรศัพท์อีกแล้ว สักครู่หนึ่งนะคะ เอาละนะฮะก็กลับมาต่อกันแล้วเมื่อกี้คุยโทรศัพท์ เฮ้ยโอ้โอ้ย อ้าวคนละฝ่ายเนี่ยก็นึกว่าฝ่ายเดียวกัน โอ้ ตอนนี้เป็นไงโอ้พี่เกือบหลง แย่จริง คุยโทรศัพท์ใครก็เร็วมาก มือ เดี๋ยวไปใครตายเอื้อ ระวังนะครับระวัง เร็วครับเร็วครับ รีบขนไปเลยครับรีบขนไปเลยครับ ขนไปเลยเร็วเร็ว ได้สมบัติมาแล้ว คราวนี้ก็ไปเอาสมบัติกันแล้วนะ โอ้ย โอ้มีคนรับช่วงต่อสมบัติของเราไปนะฮะ ระวังนะครับระวัง ระวังหน่อยนะครับระวัง ระวังนะครับระวังโอ้ดีมากครับผมสมบัติเลย เอื้อ กล้ามายิงใส่ผมนะครับไม่ตายไม่เลย ขออภัย ยังไม่ทันได้เดินไปไหนเลยครับ เราจะ อะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ย เอ้ย แง่ แง่ แง่แง่แง่ พิมพ์ข้อความทีไป อ้าย โดที่โหลอีกแล้ว รู้สึกใช้ตัวไหนก็ยังเป็นผลลัพธ์เหมือนเดิม ท่าทางผมจะเล่นกากจริงๆนะ ภารกิจ อัปเกรดสักนิดสักหน่อย บางทีเราน่าจะใช้ Y Boy XL วันนี้นะคะก็ถึงแม้จะแปะเปลี่ยนตัวก็ยังเล่นกากอยู่เหมือนเดิมเนาะ นะคะเอาเป็นว่านะคะก็ขอลาไปก่อนฮะกดไลค์แชร์ subscribe กันด้วย สวัสดีครับ